วันลอยกระทงทีไรก็จะมีเรื่องการขอขมาพระแม่คงคากลับมาให้รับรู้อยู่เป็นประจำ ทำไมเทพีองค์นี้จึงได้รับการบูชาในฐานะผู้ปลดปล่อยวิญญาณที่ทนทุกข์ให้พ้นทรมาน และยังเป็นผู้ล้างบาปทั้งมวลของมนุษยชาติ หาคำตอบได้ใน Hist Talk ตอนที่ สองร้อยเก้า พระคงคาเทพีผู้ล้างบาปให้มวลมนุษย์ สวัสดีครับพบกับ Hist Talk รายการพอดแคสต์ที่นำเรื่องราวในประวัติศาสตร์ ตำนานนิทานและเกร็ดน่าสนใจจากอดีตมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับเราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับว่าการลอยกระทงนั้นน่ะเป็นการขอขมาและรำลึกถึงบุญของแม่น้ำลำคลอง โดยเฉพาะเป็นการบูชาพระคงคาหรือพระแม่คงคา ซึ่งเป็นเทพีแห่งสายน้ำและยังเป็นบุคลาธิสถานของแม่น้ำสายสำคัญสายหนึ่งของอินเดียด้วย ตำนานในศาสนาฮินดูกล่าวว่าเดิมแม่น้ำคงคาไหลอยู่บนสวรรค์ ต่อมาเหล่าเทพยอมให้แม่น้ำสายนี้ไหลผ่านมวยผมพระศิวะลงมาสู่โลกมนุษย์ในบริเวณที่เป็นประเทศอินเดียปัจจุบัน ชาวฮินดูเชื่อว่าแม่น้ำสายนี้เนี่ยสามารถชำระล้างบาปทั้งปวงได้ ส่วนคติทางศาสนาพุทธนั้นพยายามเชื่อมโยงเทศกาลลอยกระทงเข้ากับการบูชาพระพุทธบาทที่หาดทรายแก้วริมฝั่งแม่น้ำนัมมทา ซึ่งมีตำนานว่าพระพุทธองค์ทรงประทับไว้เมื่อคราวเสด็จไปแสดงธรรมโปรดในนาคพิภพ แต่ดูเหมือนกับว่าตำนานฝ่ายพุทธเนี่ยจะไม่ค่อยเป็นที่รู้จักมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยคนก็ยังลอยกระทงเพื่อบูชาและขอขมาพระแม่คงคาอยู่เหมือนเดิม วันนี้ Hist Talk มีเรื่องราวของเทพีผู้ได้รับการบูชาอย่างยิ่งในฐานะผู้ปลดปล่อยวิญญาณที่ทนทุกข์ให้พ้นทรมาน และยังเป็นผู้ล้างบาปทั้งมวลของมนุษย์อีกด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยครับ เริ่มต้นเราก็ไปทำความรู้จักกับพระแม่คงคากันก่อนครับ พระแม่คงคาเนี่ยตำนานว่าเป็นธิดาของพระหิมวัตหรือพระหิมวัน ซึ่งเป็นบุคลาธิสถานของเทือกเขาหิมาลัย พระนางมีรูปลักษณ์เหมือนสตรีครับ มีหลายปาง แต่หลักๆก็คือปางถือดอกบัวและหม้อน้ำ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเกิดใหม่และความอุดมสมบูรณ์ ส่วนพาหนะของพระแม่คงคาก็คือมกระหรือที่คนไทยเรียกว่ามกร รูปร่างคล้ายจระเข้ มีงวงเหมือนช้าง บางตำนานก็ว่ามีหางเหมือนปลา ซึ่งมกรเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ด้วยเช่นกัน ตำนานกล่าวว่าพระแม่คงคาเนี่ยยอมแต่งงานหรืออภิเษกสมรสกับพระเจ้าสารตนุ โดยก่อนแต่งงานเนี่ยพระนางขอให้พระเจ้าสารตนุรับปากว่าจะไม่โกรธไม่เกลียดและไม่ซักถามสิ่งใดๆก็ตามที่พระแม่คงคาทำเลยแม้แต่นิดเดียว และหลังจากอยู่กินไปได้สักพักหนึ่ง พระเจ้าสารตนุก็มีโอรสกับพระแม่คงคาเจ็ดองค์ แต่ทุกองค์เนี่ยถูกมารดาคือพระแม่คงคาโยนลงในแม่น้ำทั้งหมดตั้งแต่แรกเกิดแต่ถึงอยากจะรู้แค่ไหนนะครับ แต่พระเจ้าสารตนุเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอ่ยปากถามได้ เพราะให้คำสัตย์กับพระแม่คงคาไว้แล้ว จนเมื่อโอรสองค์ที่แปดถือกำเนิดขึ้น พระเจ้าสารทนุเนี่ยทนไม่ไหวจึงเอ่ยปากซักถาม พระแม่คงคาจึงยอมบอกความจริงว่าพระนางต้องคำสาปครับ คำสาปก็คือพระนางเนี่ยจะให้กำเนิดเทพ แต่ทว่าอยู่ในร่างของมนุษย์ ดังนั้นวิธีการล้างคำสาปให้หมดไปก็คือต้องจับทารกก็คือเทพเหล่านั้นเนี่ยโยนลงในน้ำแต่สำหรับโอรสองค์ที่แปดเนี่ยพระแม่คงคาบอกกับสามีว่าจะไม่ยอมทำอย่างนั้นกระทั่งอายุได้สิบหกปีพระแม่คงคาจึงนำโอรสองค์นั้นมามอบให้กับพระเจ้าสารตนุผู้เป็นสามีโอรสองค์ดังกล่าวก็คือเจ้าชายเทวพรตซึ่งต่อมามีชื่อว่าภีษมะบุคคลสำคัญคนหนึ่งในมหากาพย์มหาภารตะนั่นเอง เอาละทีนี้มาพูดถึงตำนานแม่น้ำคงคาไหลลงมาสู่โลกกันบ้าง ตำนานเล่าว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมีกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อว่าพระเจ้าสักการะปกครองนครอโยธยาพระองค์มีโอรส หกพัน องค์ตำนานนะครับคุณผู้ฟังครับคือ หกพัน เนี่ยถ้าเป็นคนธรรมดาเนี่ยคงไม่ไหวนะฮะแต่นี่เป็นตำนานครับพระเจ้าสักการะเนี่ยมีโอรสทั้งสิ้น หกพัน องค์วันหนึ่งพระองค์คิดจะประกอบพิธีอัศวเมธซึ่งเป็นการแสดงพระบรมเดชานุภาพของกษัตริย์อินเดียโบราณเหนือกษัตริย์อื่นๆในแผ่นดิน โดยกษัตริย์ที่ผ่านการประกอบพิธีดังกล่าวเนี่ยนะครับจะได้รับการยกย่องว่าเป็นราชาธิราชหรือราชาเหนือราชาทั้งปวง พิธีอัศวเมธเนี่ยนะครับทำโดยการปล่อยม้าที่มีลักษณะดีที่สุดที่เรียกกันว่าม้าอุปการออกไปโดยกษัตริย์และกองทัพจะเสด็จติดตามม้านั้นไปด้วยเมื่อม้าตัวนั้นไปถึงแว่นแคว้นไหนถ้าแว่นแคว้นนั้นยอมอ่อนน้อมด้วยการประกอบพิธีบูชาม้าตัวนั้นแล้วก็กองทัพก็จะผ่านไปแล้วก็ถือว่ารัฐนั้นแว่นแคว้นนั้นถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของพระราชอำนาจกษัตริย์พระองค์นั้นไปแล้ว แต่ในทางกลับกันครับผมฟังครับถ้ารัฐไหนเนี่ยจับม้าตัวนั้นไว้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระด้างกระเดื่องไม่ยอมรับพระราชอำนาจกษัตริย์และกองทัพที่ติดตามม้าไปก็จะเข้าโจมตีทันที และหลังจากนั้นเมื่อเดินทางครบรอบโลกตามความเชื่อของคนโบราณหรือเดินทางได้หนึ่งปีเรียบร้อยแล้วเนี่ยกษัตริย์ก็จะยกทัพกลับเมืองพร้อมทั้งเหล่าราชาที่ถูกปราบก็คือถูกผนวกเข้ามาในพระราชอำนาจและจากนั้นก็จะนำม้าอุปการซึ่งเป็นเครื่องมือในการแผ่ขยายอำนาจเนี่ยแหละครับฆ่าและบูชายันถวายแด่เทพเจ้าต่อไปตำนานเล่าว่าในขณะที่กองทัพของพระเจ้าสักการะเดินทางไปตามที่ต่างๆเนี่ยก็ไม่มีแว่นแคว้นไหนกล้าต่อกรกับพระองค์เลยแม้แต่ที่เดียวและเรื่องนี้ก็อยู่ในสายตาของพระอินทร์ทั้งหมดพระอินทร์เห็นพฤติกรรมของพระเจ้าสักการะก็รู้สึกหมั่นไส้นะจะเรียกอย่างนี้ก็ได้นะครับจึงขโมยม้าอุปการไปซ่อนไว้ที่อาสมของฤาษีผู้มีฤทธิ์มากตนหนึ่งชื่อว่ากปิละหรือที่คนไทยเรียกว่ากบิลฤาษีหรืออีกชื่อหนึ่งที่รู้จักกันดีก็คือฤาษีตาไฟเดี๋ยวคอยฟังต่อไปนะครับว่าทำไมฤาษีตนนี้จึงมีชื่อเรียกอย่างนั้น ด้านพระเจ้าสักการะเมื่อทราบว่าม้าอุปการหายไปอย่างไร้ร่องรอยก็พิโรธหนักครับพระองค์สั่งให้โอรสทั้ง หกพัน องค์เนี่ยออกติดตามหาม้าตัวนั้นเป็นการด่วนจนในที่สุดเหล่าโอรสก็พบว่าม้าอุปการของพระบิดาเนี่ยไปอยู่ที่อาสมของกปิละฤาษีและคิดว่าเนี่ยต้องเป็นฝีมือของฤาษีตนนั้นแน่ๆ ด้วยความโกรธครับโอรสที่ยังเยาว์และเย่อหยิ่งเหล่านั้นก็ร้องด่าทอประชดประชันเยาะเย้ยเสียดสีถากถางฤาษีอย่างหยาบคาย ฤาษีด้วยความมีขันติก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรครับเพียงแต่ลืมตาขึ้นแล้วเหลือบมองโอรสทั้ง หกพัน ของพระเจ้าสักการะที่มาร้องด่าตัวเองอยู่หน้าอาสมเพียงชั่วพริบตาแค่พระฤาษีชายตามองครั้งเดียวเท่านั้นโอรสทั้ง หกพัน องค์ก็ถูกตาไฟหรือพลังวิเศษของพระฤาษีที่ได้รับมาจากพระวิษณุเนี่ยแผดเผาจนสิ้นใจกลายเป็นเถ้าถ่านทั้งหมด ด้านพระเจ้าสักการะเมื่อรู้เข้าก็รีบไปกราบกรานอ้อนวอนฤาษีว่าไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่เลยจริงๆนะไม่ได้มีเจตนาเลยแม้แต่น้อยที่ลูกๆทำไปเนี่ยก็เพราะรู้เท่าไม่ถึงการแม่เหตุผลแบบนี้ใช้กันมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับคุณผู้ฟังครับพระเจ้าสักการะก็กราบกรานอ้อนวอนพระฤาษีขอให้เมตตาให้อภัยปลดปล่อยวิญญาณของโอรสเหล่านั้นให้เป็นอิสระด้วยพูดง่ายๆก็คือขอให้ฤาษีเนี่ยให้อภัยวิญญาณของลูกจะได้ไปผุดไปเกิดไม่ต้องเป็นวิญญาณเร่ร่อนอยู่ว่างั้นเถอะ ฤาษีได้ฟังก็ตอบว่าการปลดปล่อยที่พระองค์ร้องขอนั้นน่ะเกินความสามารถของอาตมาวิธีการเดียวที่จะทำได้ก็คือถ้าพระคงคาเทพีแห่งน้ำบนสวงสวรรค์เนี่ยยอมเสด็จลงมายังพื้นโลกและได้ชำระเถ้ากระดูกเหล่านั้นวิญญาณของโอรสทั้ง หกพัน ก็จะได้เป็นอิสระ พระเจ้าสักการะได้แต่ถอนใจครับเพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้เทพเจ้าเมตตาพระองค์คิดว่าการประกอบพิธีอัศวเมธเนี่ยไม่ได้มีความหมายอะไรอีกแล้วถึงพระองค์จะได้เป็นราชาธิราชจริงแต่กลับเสียโอรสทั้ง หกพัน ไปท้ายที่สุดความโศกเศร้าก็เข้าเกาะกินพระทัยของพระเจ้าสักการะและท้ายที่สุดพระองค์ก็สวรรคต ผ่านไปอีกหลายปีครับคุณผู้ฟังครับต่อมาเนี่ยมีกษัตริย์พระองค์หนึ่งชื่อว่าพระเจ้าภาคีรัฐะหรือที่คนไทยเรียกว่าพระเจ้าภาคีรสเนี่ยนะครับ พระองค์เนี่ยเป็นผู้สืบเชื้อสายมาจากพระเจ้าสักการะและได้ปกครองเมืองอโยธยาในเวลาต่อมา พระองค์ได้รับพรจากพระพรหมและพระศิวะจึงขอให้พระคงคาเนี่ยไหลจากสวรรค์มายังโลกเพื่อปลดปล่อยวิญญาณโอรสทั้ง หกพัน ของพระเจ้าสักการะที่ถือเป็นบรรพชนของพระองค์ด้วย แน่นอนเหล่าเทพก็เห็นดีเห็นงามด้วยแต่ติดอยู่ที่ว่าแม่น้ำคงคาบนสวรรค์นั้นน่ะมีกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากไม่มีแม่น้ำใดบนโลกจะเทียบทานได้หากไหลตรงๆจากโลกมายังสวรรค์เนี่ยก็จะทำให้สรรพสิ่งทั้งหลายพินาศย่อยยับด้วยแรงน้ำที่มหาศาลดังนั้นจึงต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งมากั้นเพื่อชะลอความแรงของแม่น้ำซะก่อนพระศิวะทราบจึงรับจะจัดการเรื่องนี้เองด้วยการให้แม่น้ำแห่งสวรรค์เนี่ยไหลผ่านอินทรชดาหรือมุ่นมวยผมของพระองค์ก่อนจะไหลลงมาสู่โลกมนุษย์โดยสวัสดีตำนานในศาสนาฮินดูเนี่ยเล่าว่าสถานที่แรกที่พระคงคาเสด็จลงมาสู่โลกก็คือเมืองคังโคตรีในรัฐอุตตรขัณฑ์ประเทศอินเดียซึ่งอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยหรือที่เรียกกันว่าเชิงผาหิมพานต์นั่นเองครับ เรื่องนี้ยังไม่จบนะครับคุณผู้ฟังครับตำนานเล่าต่อไปว่าเมื่อพระคงคาเสด็จมายังโลกเนี่ยก็ได้ชำระล้างเถ้ากระดูกโอรสทั้ง หกพัน ของพระเจ้าสักระวิญญาณของคนเหล่านั้นเนี่ยก็ได้รับการปลดปล่อยให้เป็นอิสระแล้วขึ้นสู่สวรรค์นับแต่นั้นมาคนที่เป็นศาสนิกในศาสนาฮินดูเนี่ยก็มีความเชื่อว่าน้ำในแม่น้ำคงคาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระแม่คงคาและยังไหลผ่านมวยผมของพระศิวะผู้เป็นเจ้าจึงมีความศักดิ์สิทธิ์มากสามารถชำระล้างบาปผิดในอดีตได้ทั้งหมดและหากคนที่ใกล้ตายได้จิบน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้เข้าไปแล้วก็วิญญาณของคนคนนั้นก็จะบริสุทธิ์และได้รับการชำระบาปทั้งหมดรวมไปถึงหลังจากการเผาศพหากเอาเถ้ากระดูกโปรยลงไปในแม่น้ำก็จะทำให้วิญญาณของคนตายหลุดพ้นจากวัฏสงสารไม่ต้องกลับมาเกิดใหม่อีกนั่นเอง นอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังครับชาวฮินดูเนี่ยเขามีความตั้งใจนะครับว่าต้องอาบน้ำในแม่น้ำคงคาให้ได้อย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิตและหวังว่าเมื่อตนตายลงเนี่ยญาติพี่น้องลูกหลานจะเผาศพตามธรรมเนียมและก็นำเอาเถ้ากระดูกไปโปรยในแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ด้วยคุณผู้ฟังครับทุกวันนี้เนี่ยความเชื่อที่ว่ามาก็ยังดำรงอยู่และผูกพันเหนียวแน่นในวิถีชีวิตของชาวฮินดูทุกวันนี้มีผู้แสวงบุญเดินทางมาสักการะแม่น้ำสายนี้ไม่ขาดพร้อมบริจาคทานให้แก่นักบวชฤาษีและคนยากจนที่อาศัยอยู่สองฝั่งแม่น้ำและทุกๆรุ่งอรุณครับชาวฮินดูผู้มีความศรัทธาก็จะสักการะพระแม่คงคาด้วยดอกไม้ประทีปและการสวดสรรเสริญโดยเฉพาะตามท่าน้ำในเมืองสำคัญสำคัญได้แก่เมืองฤาษีเกตเมืองหริทวาระเมืองอาลาฮาบัดและเมืองพาราณสี และยิ่งในเทศกาลสำคัญซึ่งจัดขึ้นทุกๆสิบสองปีอย่างเทศกาลกุมภเมลาหรือมหากุมภเมลาซึ่งว่ากันว่าเป็นเทศกาลทางศาสนาที่มีผู้คนเข้าร่วมมากที่สุดในโลกด้วยการร่วมลงอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์ในแม่น้ำคงคารวมถึงการบวงสรวงสังเวยพระแม่คงคาด้วยดอกไม้ผลไม้และเงินตราจำนวนมากสิ่งเหล่านี้จึงเป็นสิ่งที่ยืนยันศรัทธาของผู้คนที่มีต่อหนึ่งในเทพที่สำคัญที่สุดองค์หนึ่งในศาสนาฮินดูแม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่ความเชื่อความศรัทธาก็ยังคงลงหลักหนักแน่นมั่นคงในจิตใจของผู้คนมาจนกระทั่งปัจจุบันครับ และนี่ก็คือ Hist Talk ตอนที่สองร้อยเก้า ตำนานของพระแม่คงคาซึ่งเป็นตอนสั้นๆที่เรานำมาฝากกันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่วยไลค์ช่วยแชร์และมีคอมเมนต์ให้กำลังใจกันและก่อนจากกันไปครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดรูปกระดิ่งติดตามช่องของเราเอาไว้ด้วยและถ้าอยากให้เรานำเรื่องอะไรมาเล่าก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ